เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ใกล้แล้ววันนี้15แล้วนะพรุ่งนี้ค่ะมีใครเล็งเลขเด็ดเขาไม่บอกกันใช่ไหมส่วนใหญ่
ครับ ใช่คอหวยลอตเตอรี่ต้องเตรียมตัว
หวยลอตเตอรี่
เออ
ตอนนี้พูดถึงหวยอ่ะเขาก็พยายามอยู่นะพยายามมาหลายสิบปีแล้วเนาะ
เออ อืม
จะดันให้หวยใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดินให้ได้เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราสามารถซื้อ10 บาท20 บาทได้
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาได้เท่าไหร่นะเขา10 บาทได้กี่บาทนะมันเหมือนแบบได้เยอะอะซื้อ10 บาทได้1,000อะไรประมาณเนี้ย
ไม่แน่ใจแต่ว่าล่าสุด
บาทละ70
ที่นายกไปที่จังหวัด อะไรนะที่มีพญานาคอ่ะ
คำชะโนด
เออก็นายกก็เดินถามทุกคนเลยนะว่า
ลอตเตอรี่เหรอ
ขายลอตเตอรี่ใบละเท่าไหร่ไหมคะทุกคนบอกกันว่าขายใบละ80หมด นะล่าสุดอันเนี้ยล่าสุด
ขนาด ฝันเป็นคนไม่ค่อยซื้อนะแบบปีหนึ่งซื้อสัก2
อืม
ครั้งก็ไม่เคยเจอ80 อ่ะ
อืม
คือคนเดินมาหาบมาเจอหน้าโลตัสแล้วโบกเรียกยังไงก็100 เบสิกคือ100ก็ตอนนี้คือนอกจากจะดันหวยมาขึ้นมาบนดินแล้วอะลอตเตอรี่เอา80ให้มันจริงๆก่อนถ้า80ไม่ได้จริงๆก็พูดไปเลยว่า 100ใช่ไหม
อืม อืมเนาะ
แล้ว ลงพื้นที่ที่บอกอะแล้วทุกคนใส่ชุดเต็มยศเลยนะ
เออ
ชุดตำรวจแบบเต็มยศเลยนะขายเท่าไหร่เท่าไหร่80หรือเปล่าอ้าว80เหมือนถามเองตอบเอง เอาคุณผู้ชมใดๆก็แล้วแต่ก็อยากจะซื้อเลขอะไรก็ว่ากันไปแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าใต้ดินก็ยังสนุกสนานอยู่มีหวยลงหวยลาวอะไรกันอีกนะคะนั่นคือความจริงแต่เลขที่ให้มาเนี่ยของพ่อน้ำสองเนี่ย
80 อืม
เคยซื้อแล้วถูกกันบ้างหรือเปล่า
เออพ่อน้ำสอง
แต่พ่อน้ำสองก็คือพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนี่แหละเขาเรียกตัวเองเป็นพ่อน้ำสองมาแล้วจ้ะเลขพ่อฟองน้ำโอ๊ะเลขพ่อน้ำสอง เยอะเหมือนกันนะ
โอ้
507 625 เลขแบบไม่ได้เกี่ยวโยงเชื่อมอะไรกันเลยนะ
อืม อืม
096 อาจารย์ส้มเดือนธันวาอ้าวตรงกันอีกอันนี้เป็น2ตัว18
อ่า
19 62 67 68เต็งโต๊ดหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจารย์ส้มบอกปฏิทินมี157 956
อืม
5 กับ 7 นะ ที่พูดมานะ5
เออ
6 7นะมีจัดไปเบาๆท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการซื้อขอให้ถูกลอตเตอรี่กันนะครับโดยก่อนหน้านี้นี่พี่มนต์สิทธิ์ก็ได้บอกเลขเด็ดไว้ว่าเยอะไปหมดจนเลือกไม่ถูกคือที่บอกมาข้างต้นเนี่ยก็เยอะแล้วนะพี่มนต์สิทธิ์นะ
อืม
00ก็สวย
เออ
99ก็ดี
อืม
21ก็งาม750ก็สวยเลือกไม่ถูกกันเลย คุณผู้ชมล่ะคะจะเลือกอะไรแต่พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าเอ้า00สบอสู
เออ
ก็ซื้อ00เคยออกไหม00อ่ะ
00 ไม่แน่ใจ
ถ้าเป็น2 ตัวเลยอ่ะ 2ตัวเลยอ่ะเคยเหรอ
เคยไหม
อุ้ย
แต่นี่069เนี่ยออกบ่อยนะ
069นะเขาบอกหวิดวางมวยนะ
069 68 67เนี่ยออกบ่อย
ก็ไม่แน่เนาะ
เออไม่แน่
ตัวเลขมันก็มีอยู่แค่0ถึง9แต่ทำไมเราเลือกไม่ถูกสักที
เออนะ
เขามีคนทำวิจัยออกมาบอกว่า ความเสี่ยงอะสมมติเราคิดว่ามันมีแค่เลขแค่นี้ยังไงเราก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดบวกลบตามความเสี่ยงจริงๆอะตามหลักฟิสิกส์อะไรของเขาอะตามหลักแบบเลขาคณิตมันเหมือนแบบมันเกิน10เท่า
อืม เออ อืม อ
มันืก็เลยยากที่เราจะถูกไง
ม คาดคะเนได้ถูกเนาะว่าจะออกเลขอะไรอ่ะก็ลองเสี่ยงโชคกันดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะมีโชคนะครับ
ค่ะ